โรคนี้เป็นอะไรที่พี่เอกกลัวมาก เพราะพี่เอกเห็นคนรอบตัวที่อายุเยอะๆ เริ่มมีอาการของอัลไซเมอร์ที่เขาจำคนที่เขารักไม่ได้ ที่เขาไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาเคยทำได้อะข้างในของเขาอะคงทุกข์ทรมานมากเลย แล้วพี่เอกไม่อยากเป็นอย่างนั้น ดรลิซ่ามอสโคเน่เป็นนักประสาทวิทยาที่ตรวจสอบเกี่ยวกับความเสี่ยงอัลไซเมอร์ของผู้หญิง พบว่าผู้หญิงเนี่ยเสี่ยงอัลไซเมอร์มากกว่าผู้ชายถึง สอง เท่า แล้วพอเรา สี่สิบ up เนี่ยพลังงานของสมองจะลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าไอ้ตัวที่เป็นสีแดงๆอะค่ะ มันจะเป็นสมองตอนที่เรายังมีประจำเดือนปกติ แสดงถึงสมองที่มีพลังงานสูงมาก พอเราเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนมันจะเริ่มลดลง พอหมดจริงๆเนี่ยไอ้สีแดงๆเนี่ยแทบจะไม่มีค่ะ แต่ข่าวดีก็คือดรลิซ่าบอกว่าเราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองได้ ดรบอกเลยว่าอาหารสำคัญมากๆ สิ่งที่เราควรทานเน้นผักผลไม้ ถั่วธัญพืช ปลา เน้นน้ำมันมะกอก โดยมีอาหารจากสัตว์ในปริมาณที่น้อย สอง ดื่มน้ำทั้งวันให้พอ งดจอมือถือก่อนนอน เพื่อไม่ให้รบกวนการนอนหลับ ดรลิซ่าบอกว่าเวลาที่เรานอนสมองของเราไม่ใช่แค่นอนพัก แต่มันกำลังอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เรา เวลาที่เรานอนสมองเคลียร์ของเสียที่จะทำให้เกิดอัลไซเมอร์ ฟื้นการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท นี่คือเหตุผลที่พี่เอทำตัวนี้ขึ้นมา ชื่อของน้องใหม่นี่คือ NUVARA ค่ะ เป็นตัวที่ใส่สุดยอด superfood สำหรับสมองโดยเฉพาะ จะเป็นเม็ดเจลนุ่มๆ และเป็นวีแกนนะคะ ในเม็ดก็จะมีตัวแรกน้ำมันซีบัคตอนกับน้ำมันงาขี้ม้อน เป็นออร์แกนิกนะคะ ต้านการอักเสบของเซลล์ประสาท ป้องกันสมองเสื่อม เห็ดหัวลิงหรือ Lion's Mane ช่วยฟื้นบำรุงปลายประสาทสมองได้ดี ป้องกันโรคสมองเสื่อม อีกตัวหนึ่งชื่อพรหมิ ช่วยเรื่องความจำมากๆ คลายเครียด ลดอาการ brain fog ดอกคาโมไมล์ออร์แกนิกจากไร่รื่นรมย์ ช่วยผ่อนคลาย ช่วยให้เรานอนหลับได้ต่อเนื่อง แล้วก็สไปรูริน่าช่วยผู้ป่วยที่มีความเครียด หรือมีภาวะซึมเศร้าได้ดีมาก และเหมาะกับคนที่อ่อนเพลียหลังตื่นนอน แล้วก็เคอร์ซิตินจากสารสกัดจิงจู้ฉ่ายของไร่รื่นรมย์ ช่วยลดความเหนื่อยล้าในเซลล์สมอง และช่วยลดอาการสมองเบลอได้มาก สุดท้ายโกจิเบอรี่ออร์แกนิกช่วยลดความเครียด ปรับสมดุลระบบประสาท ปรับน้ำตาลในเลือด ลดการตื่นกลางดึก สูตรนี้เหมาะมากกับคนที่หลงลืมบ่อย นอนหลับหลับตื่นตื่น มีภาวะสมองล้า และเริ่มมีภาวะซึมเศร้า สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุที่อยากจะปกป้องสมองให้มันชะลอความเสื่อมลง ท่านที่เป็นแล้วก็สามารถทานได้นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยพี่เอ๋ต้องการให้ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นอาหารของสมอง ช่วยให้สมองของเราเนี่ยฟังก์ชันได้ดีขึ้น แต่ผลพลอยได้มันเป็นตัวที่ช่วยเรื่องการนอนด้วย นี่คือสูตรรวม superfood สำหรับสมองและการนอนที่พี่กับคุณเปิ้ลตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อให้เราตื่นมามีพลังงานที่ดีที่สุดในทุกวันเลยค่ะ